ปอบไสยเวท ไอ้ผิว ข้ารอเอ็งมาทั้งวันแล้วนะ เมื่อไหร่จะกลับกันสักทีวะ ป่านนี้ปลามันเข้านอนกันหมดแล้วมั้ง ใจเย็นก่อนสิวะไอ้มั่น อยู่ต่ออีกสักหน่อย รับรองคราวนี้เราไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่ ท่ามกลางบึงใหญ่ในความมืดมิดของยามราตรี สองเกลอล่องเรือออกไปกลางผืนน้ำอันมืดสนิท พร้อมเบ็ดตกปลาคนละคัน ไอ้ผิวและไอ้มั่นนึกอุตริ อยากทำเหมือนพวกฝรั่งที่เห็นในหนังกลางแปลง โดยการตกปลาบนเรือบดลำเล็ก ทว่าตั้งแต่บ่ายก็ไม่เห็นปลาสักตัว ไอ้มั่นซึ่งหมดความอดทน จึงร้องขอให้เพื่อนพากันกลับ แต่ทว่าดูเหมือนเพื่อนของมันจะหัวรั้นกว่าที่คิด เมื่อยังไม่บรรลุเป้าหมาย จึงพยายามเหวี่ยงเบ็ดตกปลาย้ายตำแหน่งไปทางอื่น เหมือนไม่สนใจคำพูดของไอ้มั่นเลยสักนิด คำว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น ท้ายที่สุดแล้วก็ปรากฏผล จู่ๆคันเบ็ดของไอ้ผิว เกิดอาการสั่นอย่างแรง มันเบิกตากว้างด้วยความดีใจ นี่เป็นปลาตัวแรกของวัน ซึ่งมันจะปล่อยให้หลุดไปไม่ได้ คันเบ็ดไม้ไผ่ยาวร่วมสองวา โค้งงอไปตามแรงดึงของสัตว์ที่อยู่ใต้น้ำ มันฟ้องว่าคงมีขนาดตัวไม่น้อย นั่นไงไอ้มั่น ข้าบอกแล้ว ถึงช้าหน่อยแต่ได้ปลาตัวใหญ่เชียว เออ จับเบ็ดไว้แน่นๆนะเว้ย อย่าให้หลุดมือ ไอ้มั่นตะโกนบอกเพื่อน พวกมันทั้งคู่อาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆ ล่าสัตว์หาปลาเป็นอาหารประทังชีวิต ด้วยทั้งคู่ต่างก็เป็นกำพร้าจึงสนิทสนมเข้าใจหัวอกกันและกันดี ปลาตัวนี้เป็นอาหารมื้อแรกของพวกเขาทั้งสอง หากมันหลุดไปได้ คงต้องนอนท้องกิ่วกันถึงเช้าแน่นอน พริบตานั้นคันเบ็ดของไอ้ผิวเหมือนจะยิ่งโก่งงอมากขึ้น จนได้ยินเสียงไม้ไผ่ลั่นกรอบแกรบ ไอ้มั่นเห็นท่าไม่ดีจึงรีบร้องบอก ไม่ได้การ เอ็งยื้อไว้นะ ข้าจะลงไปจับมันเอง จะดีเหรอเพื่อน มันอาจจะไม่ใช่ปลาก็ได้นะ โอ้ย ทำไมแรงมันเยอะนักวะ ไอ้มั่นกระโจนลงสู่ผิวน้ำ ดำหายลึกลงไป ผืนน้ำกระเพื่อมออกเป็นวงกว้าง ก่อนค่อยๆสงบลงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น วินาทีนั้น อะไรก็ตามที่ติดเบ็ดอยู่ หลุดหายไปแล้ว รวมทั้งไอ้มั่นเองด้วย ทุกอย่างสงบเงียบราวกับไม่มีสิ่งใด นั่นทำเอาไอ้มั่นเริ่มใจเสีย คว้าตะเกียงเจ้าพายุ ค่อยๆหยัดยืนขึ้นบนเรือแล้วส่องไปรอบๆ ไอ้มั่น เอ็งเป็นไงบ้างวะ อย่าทำแบบนี้นะเว้ย ข้าไม่ตลกด้วย ความเงียบดูเหมือนจะเป็นคำตอบเดียว ไอ้ผิวเริ่มมีน้ำตานองออกมาจากเบ้าตา มันสำนึกผิดที่ปล่อยให้เพื่อนทำอะไรห่ามๆแบบนี้ หัวสมองเริ่มคิดไปต่างๆนานาว่าบางทีไอ้มั่นอาจเป็นตะคริวจมน้ำไปแล้วก็ได้ ขณะกำลังคิดจะกระโจนลงน้ำไปด้วยอีกคน กลับมีบางอย่างทะลึ่งพูดขึ้นมาจากเรือด้านหลังคว้าข้อเท้าของมันไว้ ไงวะไอ้ผิว เป็นไอ้มั่นนั่นเอง มันส่งเสียงพูดดังลั่น แกล้งให้เพื่อนตกใจ ด้านไอ้ผิวสะดุ้งโหยงสุดตัวแทบพลัดตกจากเรือ ก่อนสะบัดเท้ายันโครมใส่เพื่อนไปอีกทีหนึ่งข้อหาหมั่นไส้ ไอ้ตะไลเอ้ย ข้าตกอกตกใจหมด นึกว่าเอ็งเป็นตะคริวจมน้ำไปแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าโอ้โห เอ็งร้องไห้ด้วยเหรอวะ ไอ้ผิว ไอ้ขี้แยเอ้ย ไอ้มั่นพูดกระเซ้า ก่อนที่มันจะว่ายน้ำเข้ามาใกล้เรือ ใช้มือคว้ากราบเรือไว้แล้วพยายามดึงตัวขึ้น แต่แล้วมันกลับทิ้งร่างจมดิ่งลงไปใต้น้ำอีกครั้ง ก่อนจะโผล่พรวดขึ้นมาทำหน้าตาตื่น ไอ้ผิว ช่วยข้าด้วย ช่วยด้วย อะไรอีกวะไอ้เกลอเอ๋ย คิดจะแกล้งข้าอีกหรือไง ไอ้ผิวพูดอย่างหัวเสีย ทิ้งตัวนั่งลงบนเรือ พลางคว้าไม้พายมาถือไว้แล้วกล่าวต่อ รีบๆขึ้นมาได้แล้ว เราจะกลับกันแล้ว ไอ้มั่นดูเหมือนจะไม่ได้แกล้งอีกต่อไป มันจมลงน้ำก่อนทะลึ่งตัวขึ้นมาอีกสองสามครั้ง หน้าตาตื่นตระหนก ปากก็ร้องขอความช่วยเหลือไม่หยุด ไอ้ผิว ข้าไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย คราวนี้ไอ้ผิวรีบส่งปลายด้ามพายให้เพื่อน เมื่อมันคว้าติดมือไว้ได้แล้ว ก็ช่วยออกแรงดึงจนสุดแรง ทว่าอะไรบางอย่าง ซึ่งกำลังดึงตัวของไอ้มั่นอยู่นั้น เหมือนจะมีกำลังมหาศาลยิ่งกว่า ไม้พายเริ่มถลายหลุดมือของไอ้ผิวไปทุกที ซ้ำสีหน้าของไอ้มั่นยิ่งเขียวคล้ำ บิดเบี้ยว ฟ้องถึงความเจ็บปวด ไอ้ผิวไม่รอช้า ตรงเข้าคว้ามือเพื่อนของมันไว้ทันที จับไว้แน่นๆนะไอ้มั่น ห้ามปล่อยนะโว้ย ไอ้ผิวร้องบอก ในขณะที่ตัวมันเองทิ้งน้ำหนักตัวลงไปด้านหลัง หมายจะช่วยฉุดดึงร่างของเพื่อนรักขึ้นมาจากน้ำให้จงได้ เรี่ยวแรงมีเท่าไหร่ งัดออกมาจนหมด ด้านไอ้มั่น เริ่มมีเลือดสดๆไหลทะลักออกจากปาก ปานท่อประปาแตก มันพ่นเลือดจำนวนมากลงบนท้องเรือพลางกล่าวขึ้น ไอ้ผิว ข้าไม่อยากตาย สิ้นเสียง น้ำหนักที่ดึงรั้งเหมือนเล่นชักเย่ออยู่กับไอ้ผิว พลันหายไปเสียดื้อๆ พร้อมกันกับร่างของไอ้มั่น ซึ่งลอยหวือขึ้นมาตามแรงดึง แต่นั่นเองทำให้ไอ้ผิวแทบช็อก เพราะเพื่อนของมันไม่เหลือเครื่องในใดๆอีกแล้ว หน้าท้องแบอ้าเผยให้เห็นกระดูกสันหลัง คล้ายกับมันถูกจระเข้กัดถึงเนื้อหนังไปจนหมด ไอ้มั่น เกิดอะไรขึ้นกับมึงวะ ใครทำมึง ไอ้ผิวตะโกนร้องเหมือนคนเสียสติคลุ้มคลั่ง มันคว้าด้ามพายลุกขึ้นยืนประกาศกร้าว มึงเป็นใคร ออกมานะโว้ย ไอ้ผิวไม่ต้องรอนาน มันพูดยังไม่ขาดประโยค พลันปรากฏร่างหญิงชรารายหนึ่งโผล่ขึ้นจากผิวน้ำ ด้านหลังของมัน ยายแก่คนนี้ผิวหนังเหี่ยวย่นไปตามวัย ทว่าผิวพรรณนั้นกลับดำสนิทเป็นเงาเลื่อม ตัดกับผมเผ้าสีดอกเหลา แกแยกริมฝีปากเผยเขี้ยวยาวงง กางแขนทั้งสองข้างคว้าตะปบขาของมันไว้ พร้อมฉุดลากโดยแรงหมายให้จมลงสู่ผิวน้ำไปด้วยกัน ปล่อยสิวะยายบ้านี่ ไอ้ผิวดิ้นรนสุดแรง ระดมถีบใส่ใบหน้าของหญิงแก่หน้าตาประหลาด แต่ยายแกยังยึดขาของมันไว้มั่น ราวกับหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อสองเท้าไม่ได้ผล สองมือของไอ้ผิวรีบคว้าไม้พายกระทุ้งใส่ คราวนี้ดูเหมือนจะได้ผลแล้ว เพราะยายมหาภัยเริ่มผ่อนกำลังลง ท้ายที่สุดก็ปล่อยมือจากขาทั้งสองข้าง พรุบหายลงไปในลำคลองอีก ไอ้ผิวหวาดระแวงเป็นที่ยิ่ง ไม่กล้ารั้งรออยู่นาน รีบจ้วงฝีพายเร็วจีเพื่อกลับขึ้นฝั่ง ครั้นเท้าสัมผัสพื้นดิน ก็เร่งฝีเท้าหนักหน่วงหมายจะกลับให้ถึงหมู่บ้าน ชนิดที่ว่ายิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี หลังจากฝ่าความมืดบนถนนทางเข้าหมู่บ้าน อันเป็นเส้นทางหลักซึ่งใช้เป็นประจำอยู่นั้น ไอ้ผิวยังคงอกสั่นขวัญหนี กระทั่งเหลือเพียงอีกไม่กี่สิบเมตร สายตาของมันพลันพบเห็นแสงจากกระบอกไฟฉายบนหน้าผากของใครคนหนึ่ง เดินสวนเข้ามา เป็นชายหนุ่มร่างผอมสูงชะลูด พอเห็นเข้าแบบนั้น จิตใจถึงเริ่มคลายกังวลลงได้บ้าง นั่นใครวะ มาทำอะไรค่ำๆมืดๆ เจ้าของร่างปริศนากล่าวทักทายเสียงดัง ไอ้ผิวยิ้มรับก่อนตอบกลับไปว่า ข้ามาหาปลาน่ะ พอดีไปเจอผีหลอก เลยวิ่งตับแลบมาแบบนี้ หลังจากบอกเล่าเหตุการณ์ชวนระทึกออกไป ชายร่างผอมนั้นพอได้ยินเข้าก็ถามกลับมาบ้าง เอ็งเจอดีที่คลองท้ายวัดนั่นใช่ไหม เออ ใช่ เอ็งรู้ได้ไงวะ อย่าบอกนะว่าก็เคยเจอมาเหมือนกัน ไอ้หนุ่มร่างผอมไม่ตอบอะไร แต่กลับยกมือขึ้นปิดไฟฉายบนหน้าผากลง ความมืดมิดพลันเข้ามาปกคลุมโดยรอบ ไอ้ผิวใจคอสั่นสะท้าน นึกว่าอีกฝ่ายคงเล่นพิเรนอะไรกับมันให้หวาดกลัวเล่น แต่คาดไม่ถึงว่าเพียงไม่กี่อึดใจพริบตาต่อมา มีเสียงฝีเท้าคู่หนึ่ง มุ่งตรงมาจากเบื้องหลัง ใกล้เข้ามาหาอย่างรวดเร็ว ไอ้ผิวไม่ต้องเสียเวลาคาดเดาก็รู้ได้ทันที ว่าเป็นผีไอ้แก่ตนนั้นแน่นอน มันออกตัววิ่งสุดฝีเท้า แต่ไอ้หนุ่มผู้ยืนจังก้าอยู่ต่อหน้า ก็พยายามโอบแขนล้อมตัวมันไว้ไม่ให้ผ่านทางไป พริบตานั้นพิสูจน์แล้วว่า เจ้าคนแปลกหน้าคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับนางปีศาจชราที่ไล่ตามมันมาแน่นอน ไอ้บัดซบเอ้ย หลีกทางไปสิวะ เจ้าขวางข้าไว้ทำ กล่าวไม่ทันขาดประโยค อุ้งมืออันแข็งแรงปานเหล็กกล้ากระชากเข้าที่ท้ายทอยของไอ้ผิวเต็มแรง พลางสะบัดเหวี่ยงให้ลอละลิ้วปานว่าวขาดป่าน ล้มกลิ้งไปกับพื้นดินโคลนหลายตลบ ก่อนจะปรี่เข้ามาค่อมร่างของมันไว้ทันควัน ไอ้ผิวอยากจะอ้าปากร้อง แต่ถูกมือเหี่ยวย่นหยาบหนาเหมือนหนังแรดอุดปากไว้ซะก่อน ของเหลวยืดเหนียวหยดลงบนหน้าผากของมันสองสามหยด ไอ้หนุ่ม ให้ข้าไล่เสียเหนื่อยเชียวนะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ยายแก่พูดเสียงเย็นชา ก่อนฝังคมเขี้ยวลงบนซอกคอ กดขย้ำจนเส้นเลือดปรีแตก น้ำอุ่นๆไหลทะลักมาตามปากแผล จากนั้นแกจึงดื่มกินเลือดสดๆแก้กระหาย ราวกับว่าตายอดตายอยากมานานแรมปี เสียงครางในลำคอดังฮือฮา สลับกับเสียงหัวเราะขณะกำลังฉีกทึ้งเนื้อตรงส่วนแขนของไอ้ผิวออก ฟังแล้วน่าขนลุก ชายหนุ่มร่างผอมสูงใบหน้าซูบซีด แก้มทั้งสองข้างตอบจนเห็นโหนกแก้มชัดเจน เบือนหน้าไปทางหนึ่งเล็กน้อย เพราะอุจาดตา รอกระทั่งยายแก่ผีปอบ เสร็จจากการสวาปามแล้ว ก็ช่วยลากศพของไอ้ผิว โยนลงลำคลองไปเพื่ออำพราง หลังจากนั้นทั้งคู่จึงพากันเดินหายเข้าป่าไป ทิ้งความอำมหิตไว้เบื้องหลัง แสงอาทิตย์ขึ้นจับขอบฟ้าในวันรุ่งขึ้น ศพของไอ้มั่นซึ่งถูกพบบนเรือนั้นสยดสยองจนผู้ที่พบเห็นล้วนแล้วแต่สะอิดสะเอียน ร่างกายขาดหายไปครึ่งท่อน คล้ายถูกเสือขย้ำ เครื่องในทั้งใหญ่น้อยแหลกลานไปไม่เหลือชิ้นดี ทำเอาเจ้าบ้านอย่างผู้ใหญ่ศักดิ์ทั้งตื่นตะลึงและแปลกใจยิ่ง หลายปีมาแล้วที่ในหมู่บ้านไม่ปรากฏเสือมาเพ่นพ่าน ทำให้แกต้องปรึกษากับพรานสอนนายพรานรุ่นอาวุโสของหมู่บ้าน นี่ตาสอน แกพอจะรู้ไหมว่าเสือมันฆ่าไอ้มั่นด้วยวิธีไหน ผู้ใหญ่ศักดิ์ถามขึ้น ระหว่างมุงดูศพของไอ้มั่นพร้อมกับชาวบ้านคนอื่นๆ เด็กเล็กที่มามุงดูถูกผู้หลักผู้ใหญ่ไล่ตะเพิดออกไป ส่วนสาวๆทั้งสูงวัยและวัยรุ่น ต่างแทบอาเจียนเมื่อเห็นภาพตรงหน้า พรานสอนนั้นยืนยกมือขึ้นลูบคางอย่างใช้ความคิดก่อนตอบ แปลก แปลกแท้ๆ ไอ้ผิวมันอยู่บนเรือกลางน้ำ เสือมันไม่น่าจะลอบเข้าถึงตัวได้ ถ้าจะบอกว่ามันว่ายน้ำเข้าหา ไอ้ผิวกับพวก มันจะโง่เซ่อถึงขนาดไม่รู้ตัวเชียวหรือ ข้าเองก็มืดแปดด้านเหมือนกันผู้ใหญ่ ถ้าถามข้าคงได้แต่เดาว่าไอ้ผิวไอ้มัน มันสาละวนอยู่กับอะไรสักอย่าง ไอ้เสือโหยตัวนี้ เห็นพวกมันเข้าเลยลอบว่ายน้ำเข้ามาตะปบไอ้มั่นก่อน ส่วนไอ้ผิวที่หายสาบสูญไป คงเตลิดหนีหายเข้าป่านั่นแหละ ผู้ใหญ่ศักดิ์ฟังคำวิจารณ์ของนายพรานไม่มีความเห็นอะไรจะโต้แย้งได้แต่พยักหน้าช้าๆ ทันใดนั้นเองมีเสียงของชายคนหนึ่งดังขึ้น ด่วนสรุปเกินไปแล้ว คำพูดประโยคเดียวแฝงมาด้วยน้ำเสียงกังวานดุดันมีอำนาจสะกดข่มขวัญ ทั้งพรานสอนและผู้ใหญ่ศักดิ์ค่อยๆหันหน้ามาดู เห็นเป็นชายวัยฉกรรจ์คนหนึ่ง ผาแรกพรานสอนไม่พอใจมันอยู่บ้าง แต่เห็นผู้มาเยือนยิ้มแย้มบ่งบอกว่าไม่มีจิตคิดอกุศลหรือดูแคลนแกจึงสงบปากคำไว้ หนุ่มคนนั้นก้าวเข้ามายืนเคียงบ่ากับผู้ใหญ่บ้าน ก่อนนั่งยองๆลงตรงศพไอ้มั่นซึ่งถูกนำขึ้นมาจากเรือวางไว้บนเสื่อผืนใหญ่ ร่องรอยแผลตรงหน้าท้องเป็นรอยเล็บตะกุยโดยแรง ไอ้หนุ่มแปลกหน้าใช้ปลายนิ้วทั้งห้าของตนลองทาบทับดู ผลปรากฏว่ามีขนาดใกล้เคียงกันอย่างยิ่ง จากนั้นก็ยิ้มออกมาพร้อมกล่าว ผิดท่าซะแล้วแบบนี้ ผู้ใหญ่กับพรานสอนมองหน้ากันไม่เข้าใจในความหมายอะไรคือผิดท่า เวลานั้นชายหนุ่มเดินตรงไปยังเรือบดซึ่งจอดเทียบอยู่ริมคลอง พร้อมสอดส่ายมองไปทั่วลำเรือ ด้วยสายตาเฉียบคมพบเข้ากับวัตถุสีขาวชิ้นเล็กๆตกอยู่ใต้ที่นั่ง มันคือซี่ฟันของมนุษย์ทว่าแหลมคมผิดรูปไปหน่อย จึงถือเดินกลับมาหาผู้ใหญ่บ้านพลางยื่นให้ดู เสือมันไม่น่าจะมีฟันเขี้ยวเล็กแค่นี้แน่ พรานสอนช่วยบอกฉันทีว่าน่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหน พรานสอนจ้องมองพินิจดูแต่ก็อับจนปัญญาเบือนหน้าหันไปมองผู้ใหญ่ศักดิ์ เออไอ้หนุ่ม เอ็งเป็นใครกันวะชื่อเรียงเสียงไร ดูหน้าตาไม่คุ้น ผู้ใหญ่ศักดิ์แซงถามแก้เก้อเพราะแกเองก็มืดแปดด้านไปหมดแต่ต้องรักษาภาพพจน์เอาไว้ เจ้าหนุ่มแปลกหน้ายิ้มเล็กน้อยกำลังจะอ้าปากตอบ กลับมีลูกบ้านรายหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาท่าทางเหนื่อยหอบจนตัวโยนพูดขึ้นเสียงละล่ำละลัก ผู้ใหญ่ฉันเจอร่องรอยบางอย่างที่ป่าใกล้ตีนเขาโน่นแน่ จริงเหรอวะรีบนำข้ากับพรานสอนไปเลยสิอย่าช้า ลูกบ้านผู้มาแจ้งข่าวยังไม่หายจากอาการเหนื่อยล้าก็ต้องรีบวิ่งควบอ้าวนำทางสองผู้อาวุโสไปอีกรอบ หลังจากเหนื่อยแทบขาดใจก็พากันมาถึงป่าโปร่งตรงตีนเขาไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าใดนัก พลางชี้ให้เห็นร่องรอยการแหวกสุมทุมพุ่มไม้ออกเป็นทางยาวมุ่งหน้าไปตามเส้นทางขึ้นเขา ระหว่างทางยังทิ้งรอยเลือดหมาดๆไว้อีกด้วย ผู้ใหญ่ศักดิ์คบกรามสั่งพรานสอนขึ้นทันที พรานสอนเราคงปล่อยมันไปไม่ได้รีบเตรียมข้าวของซะไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรเราต้องตามล่ามันมาให้จงได้ ประกาศสิทธิ์นั้นทำให้หนุ่มชาวบ้านทุกคนถูกกาเกณฑ์ขึ้นมาหลายสิบ เดิมทีนิสัยของผู้ใหญ่บ้านรายนี้ก็เด็ดขาดและเป็นที่น่าเกรงขาม ด้วยชื่อเสียงสมัยวัยรุ่นเพิ่งรับตำแหน่งผู้ใหญ่ ว่าแกเป็นคนจริงนักเลงจริง เคยสร้างวีรกรรมจัดการกับพวกเสือปล้นโจรฆ่ามานักต่อนักแล้ว ไม่ว่าเป็นเสือใหญ่มาจากไหน ผู้ใหญ่ศักดิ์ไม่เคยปล่อยพวกมันให้ถึงมือทางการแม้แต่ครั้งเดียว ชนิดที่ว่าออกปล้นตอนกลางคืน ก็ต้องกลายเป็นศพตอนรุ่งสาง สร้างความครั่นคร้ามแก่พวกโจรไปทั่ว หมู่บ้านชนบทแห่งนี้จึงอยู่อย่างสงบสุขมาช้านาน เหตุการณ์ตายและหายสาบสูญของคนในหมู่บ้านครั้งนี้สำหรับแกนับเป็นการลูบคมกันอย่างเห็นได้ชัด หัวหน้าหมู่บ้านรายนี้จึงจำต้องจัดการขั้นเด็ดขาดกับทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นให้ได้ บ่ายวันนั้นสายฝนเทกระหน่ำลงมาไม่หยุดยั้ง คล้ายกับเป็นลางบอกเหตุบางอย่าง ขณะที่ชาวบ้านหลายคนพากันกล่าวถึงเรื่องที่ผู้ใหญ่ศักดิ์เกณฑ์คนออกตามล่าผู้ร้าย ซึ่งก็มีชายหนุ่มที่หวังจะสร้างผลงานและมีจิตอาสาเข้าร่วมคณะสำรวจเฉพาะกิจกันมากมาย ทุกคนวิ่งวุ่นกันไปรวมตัวที่หน้าบ้านของผู้ใหญ่ ทว่ากลับมีชายคนหนึ่งไม่รู้หนาวรู้ร้อน วิ่งไปกลางสายฝนจนพบเข้ากับเรือนไม้ริมน้ำหลังหนึ่ง จึงถือวิสาสะวิ่งเข้าไปหลบใต้ชายคา นั่งพักบนแคร่ไม้ไผ่ พร้อมถอดเสื้อแสงออกมาบิดไล่น้ำออก ระหว่างจัดการกับตัวเองอยู่นั้น มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากด้านบน นั่นใครมาทำอะไรลับๆล่อๆ อย่าคิดมาลักขโมยอะไรเด็ดขาด ผู้ใหญ่ศักดิ์แกไม่เอาเองไว้แน่ เสียงนั้นเป็นของหญิงชรา เมื่อได้ยิน ไอ้หนุ่มวัยยี่สิบต้นๆ ก็พลันยิ้มออกมา พอรู้ว่ายายแกคงอยู่เรือนเพียงลำพัง จึงแสร้งขู่ขวัญมัน ด้วยความเป็นคนขี้เล่น มันจึงก้าวอาดๆขึ้นเรือนไปพร้อมกล่าวทักทาย นี่แม่จ๊ะ ข้ามาดี แค่มาอาศัยหลบฝนเท่านั้น พอซาเม็ดแล้วข้าก็จะไป เอ็งเป็นใคร ถึงมาเรียกข้าว่าแม่ แล้วนี่เอ็งมากันกี่คน หญิงชรากำลังพับกลีบดอกบัวเพื่อเตรียมไหว้พระ โดยนั่งอยู่ในมุมมืดๆ กล่าวชัดถ้อยชัดคำ ขณะนั่งหันหลังให้ผู้มาเยือน แกนุ่งกระโจมอกเหมือนสาวแก่ในหมู่บ้านชนบททั่วๆไป ดูจากรูปร่างหน้าตาคล้ายอายุราวหกสิบถึงเจ็ดสิบปีเห็นจะได้ แต่กลับอยู่เพียงผู้เดียวลำพัง ไอ้หนุ่มผู้มาเยือนอดทอดถอนใจออกมาไม่ได้ ฉันมาคนเดียวเท่านั้นแหละ ไม่มีใครมาด้วย แม่ไม่ต้องกลัว ถ้าไม่ไว้ใจฉัน ฉันไปที่อื่นก็ได้ ไม่ต้องอย่างนั้นหรอก เอ็งหลบฝนอยู่นี่ได้ คืนออกไปเพ่นพ่าน ปะกับคนของผู้ใหญ่ศักดิ์เข้า เขาจะพานหาว่าเอ็งเป็นโจรผู้ร้าย ยายแก่ขยับหมุนตัวหันมาทางคู่สนทนา ก่อนคว้าผ้าเช็ดตัวผืนหนึ่งโยนส่งให้ กล่าวต่อไปว่า เอาเน่ เอ็งเอาไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวซะ รอให้ฝนหยุดตกแล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่า ค่อยมากินข้าวกับแม่ ขอบใจแม่มาก ว่าแต่ทำไมอยู่มืดๆแบบนี้ไม่จุดตะเกียง แม่มองเห็นเหรอ หญิงชราหัวเราะออกมาเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำถาม พลางส่งยิ้มให้ด้วยความอ่อนโยนแล้วพูดขึ้น จุดทำไมให้มันเปลืองน้ำมันเล่า แม่ตาบอดมาหลายสิบปีแล้ว ชายหนุ่มได้ยินดังนั้นให้รู้สึกสะท้านใจ สงสารยายแก่ที่ทั้งพิการทั้งไร้ญาติจับจิต เวลานั้นฝนด้านนอกเริ่มซาลงบ้างเล็กน้อย หญิงชราลุกขึ้นเดินหายไปใต้ถุนเรือน ก่อนจะกลับขึ้นมาอีกครั้งพร้อมไหใบหนึ่ง แกแลดูคล่องแคล่ว คล้ายกับว่าเคยชินกับความตาบอดของตัวเองเป็นอย่างดี ไอ้หนุ่มเห็นเข้าดังนั้น รีบตรงเข้าไปรับ ประคองแกเข้ามาในเรือนทันที ก่อนจะพบว่าสิ่งที่อยู่ในไหคือเหล้าหมัก เขายิ้มอย่างดีใจแล้วยกขึ้นกระดกเข้าปากไปอึกหนึ่ง ฤทธิ์เหล้าทำให้เลือดลมฉีดพล่านร้อนเผาๆ คลายความหนาวลงไปได้มากโข เหล้าแม่นี่หอมดีจริงๆ ฉันไม่เคยกินเหล้าหมักของใครอร่อยเท่านี้มาก่อนเลย แหม เห็นข้ามีของให้กินก็ชมเปาะเชียวนะ เอ็งนี่มันอยู่เป็นแท้ๆ ถ้าชอบก็ไปเอาอีกได้ แม่หมักไว้หลายไหเชียว นานๆเอามาจิบกันแก้กลุ้มก็ดีเหมือนกัน <laughs> หญิงชราพูดกระเซ้า ที่หมู่บ้านของแม่เขามีเรื่องอะไรกันเหรอจ๊ะ เห็นทุกคนเขาวิ่งวุ่นกันไปหมด เมื่อเที่ยงฉันไปเห็นพวกชาวบ้านเขามุงดูศพคนคนหนึ่ง ตัวขาดไปตั้งครึ่ง ชายหนุ่มถามขึ้น แม่ก็รู้พอๆกับเองนั่นแหละ ได้ยินชาวบ้านเขาว่า เมื่อวานไอ้มั่นไอ้ผิว มันออกไปหาปลากัน แต่ไม่รู้อีท่าไหน คนหนึ่งกลายเป็นศพ ส่วนอีกคนหายตัวไปเฉยๆ ผู้ใหญ่แกเลยอยู่ไม่ติด ก็ที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นมาก่อน แกก็เป็นคนจริงจังแบบนี้แหละ เอ็งก็อย่าก่อเรื่องอะไรเข้าล่ะ ไม่งั้นโดนดีเข้าจะหาว่าแม่ไม่เตือน แล้วแม่อยู่คนเดียวแบบนี้ เจอเรื่องอะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่า หญิงชราครุ่นคิดอยู่เพียงครู่หนึ่งจึงตอบ ไม่เลย แม่อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ไม่ค่อยได้ออกไปพบปะใครเขาหรอก ออกไปก็ลังจะเป็นภาระเขาเปล่าๆ เออ ตอนนี้แม่ไม่ได้ยินเสียงฝนเลย คงหยุดตกแล้วสิ เอ็งลงไปอาบน้ำที่คลองเสียก่อนไป แต่ทนเอาหน่อยนะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร เมื่อเช้าแม่ลงไปตักน้ำมาหุงข้าว มันดันมีกลิ่นแปลกๆพิกล จ้าแม่ งั้นฉันไปก่อนนะ ไอ้หนุ่มแปลกหน้ากล่าวอย่างเร่งร้อนก่อนผุดลุกขึ้นเดินลงเรือนไป หญิงชรากำลังจะอ้าปากถามไถ่ชื่อ แต่ก็ไม่ทันการเสียแล้ว ชายหนุ่มตรงไปยังครัวซึ่งอยู่ใต้ถุนเรือน ครั้นพอเปิดหม้อดินเผาออก เห็นข้าวสวยอยู่ในนั้นทว่าออกเป็นสีหม่นๆแดงชาด เขาเหลียวซ้ายแลขวา ใช้มือหยิบข้าวขึ้นมานิดหนึ่ง ลองชิมดู ก็ต้องถุยทิ้งทันที เพราะมันทั้งคาวทั้งเหม็น จึงรำพึงขึ้นว่า กลิ่นอะไรยังกับซากอะไรตายอย่างนั้นแหละ ครั้นพอคิดได้ดังนั้นรีบคว้าตะเกียงตรงเสาเรือนสูบน้ำมันก๊าซจนไฟสว่างก่อนออกเดินไปยังริมคลองข้างเรือนเพื่อสำรวจหาสิ่งผิดปกติ เวลานั้นแสงดวงอาทิตย์หม่นลงไปบ้างแล้ว ชายหนุ่มเดินลัดเลาะเลียบริมคลองไป ย้อนไปยังต้นน้ำ ผ่านไปครู่ใหญ่ก็มาถึงแอ่งหินซึ่งตั้งตระหง่านอยู่กลางคลอง พอยกตะเกียงขึ้นส่องดูเห็นเงาดำทะมึนของอะไรบางอย่างติดอยู่ระหว่างซอกหิน มันทั้งอวบใหญ่และคล้ายหินอีกก้อนหนึ่งแต่โยกไหวไปมาตามกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก หลังเพ่งมองจนตาแทบปะทุ ถึงรู้ว่าที่แท้เป็นศพขึ้นอืดบวมฉุจนแทบปริแตกออกอยู่รอมร่อ ทั้งน้ำเลือดน้ำหนองไหลรินไปตามน้ำ นั่นเป็นสาเหตุของกลิ่นและรสชาติแปลกๆบนข้าวที่เขาเพิ่งจะลองชิมไปหมาดๆเล่นเอาคลื่นไส้กระทันหันต้องโกงตัวอาเจียนจนแทบหมดแรงอีกด้านหนึ่งผู้ใหญ่ศักดิ์รวบรวมสมัครพรรคพวกได้ร่วมยี่สิบคนล้วนแล้วแต่พกพาอาวุธตามมีตามเกิด บางใช้มีดพระดาบขวานอย่างดีก็มีแค่ปืนลูกซองลำกล้องเดียวตามประสาชาวบ้านป่า ผู้ใหญ่สั่งการให้พรานสอนออกนำทางทุกคนขึ้นสู่เชิงเขา หนทางลาดชันโดยปกติก็ลำบากพอแรงอยู่แล้ว สายฝนที่สาดกระหน่ำลงมาตั้งแต่ช่วงบ่ายทำเอาพื้นดินกลายเป็นโคลนชื้นแฉะสร้างความยากลำบากมากขึ้นไปอีก พรานสอนอายุสูงวัยแล้วแต่เรี่ยวแรงยังดีสามารถบุกบั่นไปเบื้องหน้าเป็นหลักประกันอันอุ่นใจให้กับทุกคนได้ พุ่มไม้ใบบังทั้งหมดถูกแกริดรอนกิ่งก้านออกด้วยมีดโบวี่ประจำตัว เห็นแค่ก้าวฉับๆมองทางเป็นระยะก่อนจะตัดสินใจก้าวต่อไปไม่จำเป็นต้องหยุดพักขบวนเพื่อทบทวนเส้นทางใดๆทั้งสิ้น ฟ้องถึงความชำนาญในพื้นที่เป็นดิบดี ผู้ใหญ่ศักดิ์เลือกแกมาในภารกิจนี้นับว่าเหมาะสมแล้วเพราะโดยปกติชาวบ้านจะเข้ามาหาของป่ากันในละแวกใกล้เคียงกับหมู่บ้านเท่านั้น แต่นี่พากันเดินมามากกว่าชั่วโมงเศษ ลึกเข้ามาถึงกลางป่า เนื่องจากพื้นป่าแถบนี้สลับซับซ้อนยิ่ง มองไปทางไหนป่าก็คือป่าเหมือนกันหมด หากตบะพรานไม่กล้าแข็งพอคงไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างใดๆได้ผู้ใหญ่ครับ ฝนน่าจะเริ่มตั้งเค้าอีกแน่ผมว่าเราหาที่พักกันก่อนเถอะ พูดอะไรอย่างนั้นมีคนตายในหมู่บ้านเรานะจะให้มามัวโอเออยู่ได้ยังไง ผู้ใหญ่ศักดิ์กล่าวเสียงเครียดบีบคั้นให้พรานสอนต้องมุ่งหน้าต่อไป ชายฉกรรจ์อีกกว่ายี่สิบชีวิตช่วยกันฟาดฟันหักร้างถางพงจนแขนเมื่อยล้า แต่แล้วพรานสอนก็พบเข้ากับร่องรอยอย่างหนึ่งจนได้ เบื้องหน้าของคณะพรานสอนเห็นสิ่งแปลกปลอมห้อยระย้าอยู่เหนือยอดกอไผ่สูงแกชี้มือบอกพลางกล่าวขึ้นว่า ผู้ใหญ่บนนั้นมีอะไรอยู่ด้วยแน่ แต่ฉันมองไม่ถนัดเลย ผู้ใหญ่ศักดิ์ขยับเท้าเข้ามายืนข้างๆ เพ่งสายตามอง แกสายตาดีกว่าคนชราอย่างนายพรานใหญ่ สิ่งนั้นแลดูคล้ายกับซากของตัวอะไรสักอย่าง จึงดีดนิ้วเรียกลูกบ้านชายหนุ่มรายหนึ่งเข้ามา พร้อมสั่งการให้ฟันต้นไผ่ทั้งหมดทิ้ง ชายฉกรรจ์สามคนกรูเข้ามาสมทบดำเนินการทันที พริบตาเดียวกอไผ่ทั้งหมดก็พังพินาศ พร้อมกับวัตถุแปลกปลอมนั้นพลันร่วงลงสู่พื้น สามชายผู้ยืนรายล้อมอยู่ถึงกับสะดุ้งโหยง อุทานออกมาคำหนึ่งโดยพร้อมเพรียง ผู้ใหญ่เห็นแล้วถึงกับหน้าซีดเผือด เพราะมันคือซากหมูซึ่งเน่าเหม็นส่งกลิ่นรุนแรงแทบรากแตก หนอนสีขาวไต่ยัวเยี้ยไปทั้งร่าง เฮ้ย พวกเอ็ง เอาไม้ไผ่พวกนี้ไปทำห้างหน่อยไป คืนนี้พวกเราพักกันที่นี่แหละ พรานสอนสั่งขึ้น ฝ่ายผู้ใหญ่ศักดิ์รีบท้วงขึ้นว่า อะไรกัน ฉันยังไม่สั่งให้พักเลยพรานสอน เห็นใจพวกมันเถอะครับ เราตามตัวไอ้วายร้ายนั่นมาเป็นชั่วโมง เด็กๆมันหอบแดกแถบลมใส่กันหมดแล้ว พรานสอนกล่าวขึ้นเสียงเครียด ผู้ใหญ่เองก็เมื่อยล้าเต็มทนเช่นกัน จึงพยักหน้ารับแบบส่งๆ หลังจากพวกหนุ่มชาวบ้านพากันแบกท่อนไม้ไผ่ออกไป พรานสอนจึงขยับเข้าใกล้หัวหน้าคณะกล่าวว่า ผู้ใหญ่ ฉันมีเรื่องอยากจะบอก มีอะไร ทำไมต้องทำลับๆล่อๆ พรานสอนมองไปรอบตัวก่อนกล่าวเป็นเสียงกระซิบ เอาสัตว์ตายไว้บนที่สูงเหนือหัวเราแบบนี้ เหมือนเป็นการสร้างความอัปมงคลทำให้เราดวงตกชัดๆ ฉันว่าที่เราเห็นนี่มันคล้ายพิธีกรรมบางอย่างนะ คิดมากไปมั้งพรานสอน ข้าว่ามันอาจจะมีสัตว์บางตัว เอาซากขึ้นไปเก็บไว้ข้างบนก็ได้ แล้วค่อยย้อนกลับมากิน พรานสอนได้ยินคำพูดของผู้ใหญ่ก็ส่ายหน้าพลางกล่าวขึ้น โธ่เอ้ย คิดไปได้ผู้ใหญ่ ซากนี้มันเน่าแล้ว สัตว์ที่ไหนมันจะมีปัญญาฆ่าหมูแล้วดันด้นปีนขึ้นยอดไม้ไผ่ได้แบบนั้น ขนาดไอ้ลายมันยังขึ้นได้แต่ต้นไม้ใหญ่ๆแข็งแรงเท่านั้นเอง ผู้ใหญ่ศักดิ์ฟังแล้วก็เห็นจริงตามคำของนายพราน แต่ก็สุดปัญญาจะขบคิดได้ เย็นวันนั้นแกกับคณะทั้งหมดตั้งแคมป์พักแรมกันที่บริเวณนั้นเอง กองไฟกองใหญ่ถูกจุดขึ้น โดยหัวหน้าคณะพักแรมอยู่บนห้างซึ่งผูกอยู่เหนือพื้นขึ้นไปหลายเมตร ลูกบ้านชายฉกรรจ์กระจายตัวกันออกไปรอบๆ พร้อมกันกับพรานสอน เพื่อตรวจตราความเรียบร้อย ลางสังหรณ์อัปมงคลบางอย่าง บอกกับนายพรานใหญ่ว่า เรื่องร้ายๆกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า ประสาทหูของแกสดับฟังเสียงรหัสป่าจนแน่ใจว่า ซุ้มเสียงทุกอย่างกำลังเงียบลงช้าๆ เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความผิดปกติ ทุกอย่างตกอยู่ในความสงัดวังเวง จนพวกลูกบ้านหลายคนรู้สึกได้ ต่างหันมามองหน้ากันเลิ่กลั่ก พลันเกิดสายลมประหลาดขึ้นมาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย มันค่อยๆก่อตัวทวีความรุนแรงขึ้น เสียงหวีดหวิวคล้ายภูตผีอสุรกายส่งเสียงโหยหวน พรานสอนรู้ได้ในทันทีว่าไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ หากแต่เป็นเพราะอำนาจของสิ่งลี้ลับ กลิ่นสาบสางชวนอาเจียนลอยมากระทบจมูก แกสังเกตเห็นเงาดำตะคุ่มหนึ่งที่ราวป่าหลายสิบเงา พวกมันเดินสายร่างโงนเยน มุ่งตรงมายังคณะ ในตาสะท้อนแสงไฟแดงจ้า เป็นพวกผีป่าผีโพง ซึ่งล้วนแล้วแต่ทิ้งชีวิตไว้กลางป่า พวกมันรอคอยการมาถึงของตัวตายตัวแทนมานานหลายขวบปี เวลานี้พอพบเห็นเหยื่อจำนวนมาก จึงอดไม่ได้ที่จะสำแดงร่างหลอกหลอน หมายเขย่าขวัญ หากใครกำลังดวงตกถึงฆาต ก็ไม่พ้นต้องตกเป็นเหยื่อ พรานสอนเห็นดังนั้นไม่รอช้า คว้ามีดหมอของแกซึ่งเหน็บอยู่ข้างเอว ออกมาพนมมือว่าคาถาบทหนึ่ง นามว่านารายณ์สะกดมาร แกท่องสิ้นสามคาบจึงเป่าลงบนฝัก แล้วก็ชากด้ามมีดออกปักลงบนพื้นพสุธา เกิดเสียงคำรามกึกก้องของสายฟ้าคะนองฝน ทั้งที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง เงาดำของบรรดาผีโพง ค่อยๆสลายกลืนไปกับความมืด เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ พวกลูกหาบและชาวบ้านคนอื่นไม่ทราบเลยแม้แต่น้อย ตัวพรานสอนเองก็ไม่อยากกระโตกกระตากให้ทุกคนใจเสีย จึงนิ่งเงียบไว้ ทว่าวิบตาต่อมาได้ยินเสียงแหกปากร้องด้วยความแตกตื่นของลูกบ้านทางทิศใต้ มันวิ่งโร่มาหาพรานใหญ่พลางกล่าวเสียงกระหืดกระหอบ พรานใหญ่ ไอ้น้อย ไอ้น้อยมันหายไปไหนไม่รู้ ตอนเกิดลมพายุเมื่อกี้นี้น่ะ ฮะ อะไรนะ รีบพาข้าไปดูเร็ว เรื่องราวทั้งหมดของปอบไสยเวทในตอนแรกก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ หากท่านผู้ฟังชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดมินวินและสัมปรายภพ Channel ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ